อย่างเป็นระบบ
ไม่มีใครมารับรองไม่มีที่ขาย
เพื่อนๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ Luck Ky จะพาทำ
ไม่ได้ราคาที่เหมาะสมสินค้าเกษตรอินทรีย์
ไอ้นี่กระดาษฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ
จัดตั้งร้านค้าเกษตรอินทรีย์เป็นแหล่งขายสินค้าเกษตรในตำบล
ไล่แมลงค่ะ นี่ ไอ้นี่ใช้
น้ำบาดาลมีคราบตะกอนมีสี
สายเอ็นนะคะแล้วก็เอาตะไคร้ตัด
มีกลิ่นปัญหานี้จะหมดไป
เพิ่มศักยภาพการผลิตน้ำประปาพื้นดินให้เพียงพอต่อความต้องการในชุมชน
แล้วก็มาร้อยใส่รูค่ะเจาะรูแล้วก็ ใส่ แล้วเดี๋ยวก็ผูกนะคะเนี่ย
การเดินทางไม่สะดวก เสียเวลาในการเดินทางอุบัติเหตุในการสัญจร
แล้วก็ไปแฝนที่ต้นฝรั่งค่ะ อย่างเงี้ย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป
ช่วย ดักแมลงวัน
โครงการปรับปรุงคุณภาพถนนสายเลียบคลองชลประทานตำบลทุ่งน้อยเชื่อมต่อตำบลศีรษะทองเพิ่มศักยภาพเป็นเส้นทางสัญจรหลักและพัฒนาเป็นสถานที่ออกกำลังกาย
ทองและ เพลี้ย แมลงจะมาติดนะคะกลางคืนนะคะ รถเขาห้าเสี่ยงค่ะ เลือกทอสอ
อย่าลืมอย่าลืม
เพื่อนๆอย่าลืมทำตามนะคะ
วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ 8 โมงเช้าถึง
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ
5 โมงเย็น เข้าคูหาเลือกวีรยุทธ์รัตนากรกุล
ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ช่องคนอ้วน Luck Ky คนอ้วนชวนดูชวนทำนะคะ
เบอร์ 2 เป็นนายกเทศมนตรีเมืองสามควายเผือกวีรยุทธ์รัตนากรกุล
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ใครดูคลิปของ Luck Ky กดติดตามขอให้
เบอร์ 2 เบอร์ 2 และโปรดเลือกสอทอกลุ่มชาวบ้านสามควายเผือกเบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 ทั้ง 3 เขตนกชีนกชี
รวยขอให้สวยขอให้รอ ขอให้ถูกหวยรวยๆทุกงวดนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เธอนั้นเข้ามาและหากได้ผ่านจะไปเลือกใครเลือกใคร